สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอุดรมาหมายแตกอีกแล้ว <laughs> บัตเตอร์นัทครับพี่น้อง อื้อน้ำเต้าเสร็จบ่าวอุดรเลย เพิ่นเก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นปั่นถิ่มเรียบร้อย อันนี้เพิ่นเก็บมาเพิ่นบ่เอาครับผม เพิ่นน่าจะเก็บมาเบิดแล้วก็มันตกเกรดพระเจ้าก็บ่เอาครับผม ใส่นี่แหละครับพี่น้อง ที่ได้อื้อน้ำเต้า จัดเลยพี่ ใส่น้อยๆแบบนี้นะครับ ที่เขาเจ้าถิ่ม <laughs> มื้อนี้ยังกินได้อยู่ งามๆเลย สวย หน่วยใหญ่เขาเจ้าเก็บไปเบิดแล้วครับ เหลือแต่หน่วยน้อย เด็ดเลย บ่าวอุดรจัดเลย โอ้ย หมานแล้วครับพี่น้อง หาอยู่หากินครับผม นี่ ใส่น้อยๆแม่นเบิดเลยครับ เขาเจ้าไถแล้วเรียบร้อยแล้ว มันก็เหลือแต่หน่วยน้อยๆแบบนี้แหละครับ <laughs> งามๆเลย คาเครือเลย โอ้ หมาน เขาเจ้าเก็บแล้วแล้วครับพี่น้อง เขาเจ้าเก็บมาเบิดเลย แล้วเขาเจ้ามากองไว้แล้ว มันตกเกรดเขาเจ้าก็บ่เอา ได้หน่วยน้อยๆเขาเจ้าก็บ่เอา เก็บมากองไว้แบบนี้แหละครับ <laughs> เอาไปแต่หน่วยใหญ่ๆ หน่วยน้อยบ่เอาไปเลย ยังดีๆอยู่ครับพี่น้อง บัตเตอร์นัทนี่ โอ้ ใส่นี่แหละครับ บ่าวอุดรจะเอา อื้อน้ำเต้านี่ ใส่งามนี่แหละ เอาเลย เลือกเอาครับพี่น้อง นี่แม่นเบิดเลยนี่ครับ เพิ่นไถถิ่มแล้วครับผม นี่ ซุ่มน้อยๆ บ่าวอุดรก็จะคัดเอาแต่หน่วยดีๆงามๆ ใส่นี่ได้เลย โอ้ ลืมบอกหมู่มาเก็บเลยบัดนี้ ได้โทรบอกหมู่มาเอาอยู่ นี่ พอได้ประหยัดเลยครับพี่น้องพี่ ข้างหน้าแม่นเบิดเลยนี่ครับ โอ้ย หมายแตกแบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยว <laughs> เก็บคราวเดียวก็เต็มถังแล้วครับพี่น้อง จะพาไปย่างเบิ่งครับผม เพิ่นก็เก็บแล้วเด้อครับพี่น้อง เพิ่นถิ่มแล้ว โอ้ย มีฮอดมัน มีฮอดมันแก้ว เอามันแก้วไม้แตกแบบนี้ เอามันแก้วก็มี ป๊าด หัวบักเอฟเลยมันแก้วพุ่นนะ <laughs> ย่างเบิ่งครับพี่น้อง พุ่นทางหน้าพุ่นสามหัวงามเลย คาเครือเลยครับผม เพิ่นไถแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม เพิ่นปั่นเรียบร้อยแล้ว ถิ่มได้หลายโดนแล้ว นี่ ใส่สวยๆเลย เออ นี่คาเครือเลย นี่ ป๊าด พี่น้อง กองเดียวได้เลยครับ บ่าวอุดรบ่ต้องไปเก็บหยังไกลเลย โอ้ย อย่างคักเลย บัตเตอร์นัท บักอื้อน้ำเต้าน้อยครับผม เพิ่นเก็บมาเพิ่นบ่ได้เอานะครับ มันใส่น้อยโพด เตรียมถังเลยครับบาดนี้ <laughs> มันหมานเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอุดรให้พี่ๆเบิ่งก่อน ใส่ที่บ่าวอุดรเก็บมาเลย นี่ครับ ผมเลือกย่างหาเก็บเอาครับผม เอาแต่ใส่นี่เลย เอาไปอยู่ไปกินครับผม เฮ็ดของหวาน เอาไปแกงอ่อมเฮานี่นะครับ โอ้ย คักเลย ต้มยำทำแกงเฮานี่ล่ะ <laughs> เสร็จบ่าวอุดรครับผมนี่ เอ้า หัวนี่มันเน่าตัวนี้ บ่เอา ฟาดเลย เก็บเอาหม่องเดียวเลยครับพี่น้อง โอ้ คักคักคัก พี่ บัตเตอร์นัทงามๆครับผม เพิ่นเก็บมาเพิ่นบ่ได้เอานะครับ หัวน้อยๆนึง <laughs> เพิ่นถิ่มเลย มันตกเกรด เฮ้ย พุ้นน่ะ คักเลย เก็บใส่รถให้เต็มรถเลย โอ้ คักคักคักพี่น้อง เต็มถังเลยหม่องนี่ จัง โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้อง สดคาเครือ โอ้ย หน่วยนี่มันบ่ได้ หน่วยหน้าน่าจะได้อยู่ครับผม อือน้ำเต้า เสร็จบ่าวอุดรครับ สดๆ คาเครือเลย นี่ ถังที่สองครับพี่น้อง นี่ เสียดายครับผม บ่เอาก็เป็นแต่เสียดาย แล้วมาย่างหาอีก ย่างหาอีกเลยครับ ตัวนี้ก็บ่ได้แล้ว ย่างหาเก็บอีกครับพี่น้อง บัตเตอร์นัท มันก็เหลือหลายอยู่ครับผม เหลือแต่หัวน้อยๆ เหลือแต่หมากน้อยๆ ครับผมนี่ ฮอดรถเฮาแล้วครับพี่น้อง ใส่เลย ถังที่สองครับผม ใส่สองถังไปเลย ปึ๊บ โอ้ เต็มเอียกเลยครับพี่น้อง โอ้ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอุดรพามาเก็บบัตเตอร์นัทครับ มันหมานเลย เต็มถังรถเลย เต็มท้ายรถเลยครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้อง